สวัสดีครับ MCOT.net กับผมพีรพลอนุตรโสหรือโยแวนนะครับ ทุกวันนี้คนไทยเราส่งไลน์กันไปกันมาหากันเป็นล้านล้านครั้งต่อวันนะครับ วันนี้มีโอกาสใหม่ที่ไลน์เขาเปิด Line Creator Market ให้คนไทยเราสามารถส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ที่คนไทยออกแบบเองไปขายได้แล้วนะครับ และทุกวันนี้มีคนไทยเราส่งแบบให้รอการพิจารณาแล้วเกือบ 700 แบบด้วยกันครับ
สติ๊กเกอร์ไลน์คือตัวการ์ตูนน่ารักที่ใช้ส่งไปหาคู่สนทนาได้ง่ายๆครับ มีให้เลือกโหลดกันเป็นชุดๆ แรกเริ่มแจกฟรี พอฮิตส่งกันกระหน่ำทางไลน์ก็ออกรุ่นใหม่ๆมาขาย ส่วนใหญ่ชุดละ 1.99 เหรียญหรือเงินไทยราว 60 กว่าบาท หลายคนทนความน่ารักไม่ไหว ก็ต้องยอมควักกระเป๋า รูดบัตรเครดิตซื้อสินค้าดิจิทัลเหล่านี้ ความนิยมซื้อสติ๊กเกอร์ของผู้ใช้ไลน์จากทั่วโลก ซึ่งตอนนี้มีเกือบ 500 ล้านคนทำรายได้ให้บริษัทไลน์อย่างมากครับ การที่ล่าสุดไลน์เปิด Creators Market ให้เราสามารถสร้างสติ๊กเกอร์ส่งเข้าไปวางขายบ้าง จึงเป็นโอกาสทำรายได้ และโชว์ผลงานต่อสายตาชาวโลก สถิติเดือนแรกมีคนสร้างสติ๊กเกอร์ส่งไปขอวางขายแล้วกว่าหมื่นชุดครับ โดยไทยเรามีส่งเกือบ 700 ชุด ถือว่ามากเป็นอันดับ 2 รองจากคนญี่ปุ่นเลยนะครับ เมื่อขายได้ไลน์ก็จะแบ่งรายได้ให้เจ้าของผลงานครึ่งหนึ่ง ซึ่งแค่เดือนแรกก็เงินสะพัดไปแล้วถึง 47 ล้านบาท ถ้าสติ๊กเกอร์ติดอันดับขายดี ก็จะมีรายได้เฉลี่ยตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทเลยครับ นี่คือหนึ่งในคนไทยนักออกแบบที่ส่งสติ๊กเกอร์เข้าไปวางขายและทำรายได้กันแล้วนะครับ เช่นซีรีส์บนบนมอนจาของน้องไตร นักศึกษาสาวปี 4 หรือว่าจะเป็นกระบือติดลมของคุณโอ นักออกแบบคาแรคเตอร์มืออาชีพ ซึ่งต่างยืนยันครับว่าโอกาสใหม่เปิดออกให้แล้ว
ค่ะเหมือนสติกเกอร์ไลน์เป็นโอกาสใหม่ค่ะ ที่ทำให้ artist คนไทยได้ไประดับโลกค่ะ ก็เลยอยากจะฝากให้ว่าเราทำทุกอย่างสุดความสามารถค่ะ ให้ต่างชาติได้เห็นว่าคนไทยก็มีความสามารถค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องโดดเด่นนะ แล้วก็คือหน้าที่สติกเกอร์ทำสองอย่างคือ 1 แทนคำพูดของคนที่ใช้ 2 แทนกิจกรรมที่เขากำลังทำอยู่ เวลาเขาไม่พิมพ์เช่นกินอยู่นอนอยู่ ฉะนั้น สำหรับตลาดคนไทยเนี่ยอย่างกรณีติดลมชุดแรกเนี่ยเราก็ใส่คำแสลงลงไป เพราะคิดว่าคนน่าจะส่งแทนคำพูดของตัวเองได้มาก ก็คือ โดดเด่นแล้วก็สามารถที่จะใช้แทนคนที่ target ที่เราต้องการจะให้เขาใช้ได้ดีที่สุด
ส่วนชาวญี่ปุ่น 2 คนนี้เป็นทีมนักออกแบบของไลน์ครับ มีหน้าที่คัดเลือกสติ๊กเกอร์ที่ส่งมาขายนี่แหละ เขาแนะนำว่าสติ๊กเกอร์ที่จะขายได้ต้องมีเอกลักษณ์ อย่าพยายามให้เหมือนใคร นึกถึงสิ่งที่อยากส่งให้เพื่อนในสถานการณ์ต่างๆไว้นะครับ โดยการตรวจอนุมัตินั้นทางญี่ปุ่นจะใช้เวลาราว 1 เดือนครับ ซึ่งจะประสานงานกับฝ่ายออกแบบในไทยอย่างใกล้ชิดด้วย
สติกเกอร์ที่ไม่เหมือนกับสติกเกอร์ที่เรามีอยู่ในตลาดตอนนี้เลย หรือไม่เหมือนกับ global ที่เขาทำกันเลย เรามองหาความเฉพาะตัว ความเป็นไทย ความเป็นพื้นถิ่น local อย่างเช่นภาคเหนือภาคใต้เขามีบทสนทนาแบบไหนกัน เขาคุยอะไรกัน เขามีคำอะไรกัน เราอยากได้conversation พวกนี้แหละสติกเกอร์พวกนี้แหละเข้ามาขายในตลาดเรา
สำหรับคนที่มองเห็นช่องทางรายได้และไอเดียในตลาดสติ๊กเกอร์ของ LINE อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนสมัครฟรีที่เว็บ creator.line.me ก่อนจะส่งผลงานเข้าสู่ตลาดโลกครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่าน ผมโยแวร์ MCOT DOT NET ลาไปก่อน สวัสดีครับ